สูดให้เต็มปอด <laughs> เท่โคตรๆครับ เท่มากเลย อันนี้เป็นชื่อ Facebook นะครับ Facebook ของน้อง ไม่ทราบชื่อ นะครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าเฟซให้ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากจะได้โชคเก้าชั้นด่าง เอามาเลี้ยงนะครับ โอเค วันนี้พี่เลมา unbox นะครับ มาดูดีกว่า ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์อะไรครับ เพราะว่า รู้อยู่แล้วว่าเป็นโชคเก้าชั้น เพราะว่า สูดให้เต็มปอด <laughs> สูดให้เต็มปอด จะได้ ถ้าภาษาโคราชนะฮะ จะบอกจะได้วะวะนะฮะ วะวะ อันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะครับ วะนี่คือโล่งนะครับ คอยยังชั่วนะครับ โอ้ย คือวะเท่นะฮะ <laughs> เออ ภาษาโคราชวรรคำนะครับ วันนี้ เสนอคำว่า วะ <laughs> เพราะคำว่าสูดให้เต็มปอด ทำให้เรา วะ โอเค มา ทะแดมแทมแทมอ่ะสำหรับเพื่อนๆ น้องๆ นะครับ ที่ เข้ามาในวงการไม้ แล้วก็สะสมไม้ได้ระยะหนึ่งแล้ว เริ่มขยายพันธุ์ได้ เริ่มทำการตลาดได้ ทีนี้ทำยังไงอ่ะ อยาก ขายต้นไม้ออนไลน์ นี่เป็นอีกวิธีการหนึ่งของการแพ็คสินค้าเห็นไหม ตอนได้มาเราได้มาแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ด้วยว่าการ unbox ครั้งนี้ แกะกล่องครั้งนี้เนี่ย สินค้าจะเป็นยังไง แล้วเราก็จะได้มาเรียนรู้ร่วมกันถึงวิธีการแพ็คสินค้าประเภทต้นไม้ เล็กๆเนี่ย ทำยังไงให้ปลอดภัย ถึงท่านผู้รับนะครับอ่ะเริ่มแรกเลยก็หากล่องที่มีไซส์ขนาดพอเหมาะกับสินค้าเนาะนะครับ ทาแดม โอ้ เพื่อนๆเห็นไหมนี่คือวิธีการแพ็คของมืออาชีพนะครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว สวยอ่ะตรงปก แล้วขอบอก ประทับใจครับ เฮ้ย ต้องมีต้นต่อไปต้องมีต้นต่อไป พี่เลมีโชคเก้าชั้นด่างขาวอยู่แล้วแต่ทำไม ทำไมต้องซื้อเจ้านี้อีกเหตุผลเพราะ ลายครับ ไม้ด่าง คุณจะมี กี่สิบต้นร้อยต้นพันต้นแต่เชื่อผม ลายด่าง ไม่เหมือนกันหรอกครับมันเป็นเหมือนบาร์โค้ด ที่ login เข้าไปใน <laughs> เข้าไปในลายไม้ของของแต่ละต้นนะครับ อ่า นี่คือวิธีการแพ็คแบบมืออาชีพนะครับขั้นแรกขั้นตอนแรกเลยคุณก็ต้องมีกระถางไซส์เล็กนะครับสำหรับต้นไม้ไซส์จิ๋วเนี่ย แล้วก็สิ่งที่เขายึดเขาต้องยึดฐานด้วยนะยึดก้นตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้ต้นไม้ขยับ เดี๋ยวจะมาดู นอกกล่องสภาพเป็นยังไง ฟับเขาใช้ cable tie นะครับล็อกแต่นี้คุณจะอาอาจจะเปลี่ยนเป็นเป็นเชือกฟางก็ได้แล้วแต่สะดวกเชือกฟางก็ใช้ได้นะครับแต่อาจจะยุ่งยากในการสอดอย่างเงี้ยง่ายเพราะรูปทรงของ cable tie เนี่ยเขา มีความ เขาเรียกอะไรดีสะดวกนะครับจับเสียบร้อยปุ๊บปั๊บนะครับแล้วทำไมต้องติดกาวตรงนี้ ทำไม เนี่ยด้วยความชาญฉลาดของ ผู้แพ็คและความเป็นมืออาชีพสิ่งแรกเลยเขา ซีลกล่องครับแต่การซีลกล่องที่ยาวพอมาจนถึงตรงจุดนี้เนี่ยมันช่วยเสริมความแข็งแรงแข็งแรงระหว่างกล่องที่เขาเจาะรู เช่นกรณีที่ มันมีการขยับหรือดึงนะฮะถ้าไม่มีกาวตรงนี้ เนื้อเนื้อลังที่เป็นกระดาษตรงนี้มันอาจจะถูกรัดเข้ามา จนจนจนตรงนี้ขาดจากกล่องสมมุติมันมีแรงกระแทกอะไรหรือการโคลงอย่างเงี้ยมันดึงไปเนี่ย เทปกาวตรงนี้มันจะช่วยเสริมทำให้ ลังนี้แข็งแรงขึ้นนะครับอ่า พี่เลแกะใช่ไหมถ้าแกะก็ต้องตัดตรงนี้นะครับ อ่ะมาต่อครับเมื่อกี้พี่เลลุกไปหยิบ กรรไกรนะครับกรรไกรกรรไกร นี่ เรียบร้อยนะครับ ทาดาม อุ้ย <laughs> สวยงามเนี่ย ถ้าเพื่อนๆน้องๆที่สามารถทำไม้ได้ไซส์นี้นะฮะโชคเก้าชั้นน้องขายได้แล้วนะครับ ไซส์นี้เขาขายกัน เจ็ดแปดร้อยแล้วครับ อืมเจ็ดแปดร้อยเนี่ย ลายแบบนี้สวยๆเทพๆนี่ถือว่าถูกนะครับ น้องน่าจะมีของเยอะ เพราะเอาจริงไซส์นี้ถ้าพี่เลขาย พี่เลขายก็ ประมาณพันหนึ่งอะจริงๆ จริงๆพันหนึ่งเลย เหตุผลเพราะว่า ทำยากแล้วก็ มีน้อย <laughs> มีน้อยอ่ะทวนนะครับถ้าเรามีไม้ไซส์นี้ก็ แพ็คใส่ ใส่กล่องส่งให้ลูกค้าได้แค่วิธีการแพ็คเราก็มาดูนี่ฮะดูจากมืออาชีพเขาเอ่อ ก่อนอื่นเขาต้องใช้ อุปกรณ์นะครับเอามา หุ้มห่อ กระถางที่เราจะส่งไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่พี่เลจะจะย้อนให้ก็ได้นะครับ นี่สมมติว่าเรามีกระถางนะฮะกระถางต้นไม้อ่ะข้างในเป็นวัสดุปลูกใช่ไหมเราก็ต้องหาพวก กระดาษทิชชู่นะครับพลาสติกหรือโฟมหรืออะไรก็ได้ที่เอามาห่อ เอามาห่อหน้า หน้าเครื่องปลูกเพื่อที่เราจะได้ แพ็คหรือซีลนะครับไม่ให้เครื่องปลูกมันขยับเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาขนส่งเนี่ยถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยเครื่องปลูกมันจะขยับ จะจะหกจะ มีผลต่อระบบ รากของต้นไม้ที่จัดส่งนะครับ อืม เดี๋ยวนะการหายใจนิดนึง <laughs> ต้องการหายใจนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนกิ่งไม้ ฟึบ โอ้เห็นไหมเคสนี้ เนื่องจากวัสดุปลูกเขาเยอะ นะครับ พอวัสดุปลูกเขาเยอะ เขาก็ใช้แค่ทิชชู่บางๆซับข้างหน้านะฮะนี่ทิชชู่ เพื่อช่วยในเรื่องของการเก็บความชุ่มชื้นด้วยนะครับทิชชู่ แล้วก็ไม่ให้เครื่องปลูกเนี่ย มันล้นทะลักเข้ามา พอใช้ทิชชู่คลุมนะครับคลุมเครื่องปลูกเขาก็ใช้เทปกาวนี่ เทปกาวเอามาโบ๊ะทิชชู่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือการปิดเครื่องปลูกพอปิดเครื่องปลูกเสร็จแล้วนะครับถ้าเป็นไม้ที่มีทรงใบที่ไม่เป็นระเบียบเขาต้องใช้กระดาษห่อ แต่บังเอิญอันนี้มันเป็นไม้เล็กเขาก็เลยใช้แก้วครับแก้วพลาสติก สวมสวมเสร็จก็ซีลตรงนี้ ท่อนบนเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เหลือท่อนล่างเนี่ยท่อนล่าง เมื่อกี้เขาใช้ cable tie ใช่ไหมฮะสอด นี่ นี่ ใช่ไหมฮะเขาก็ใช้ cable tie ตรงนี้ฮะ สอด สอดตรงอีรูที่ เนี่ย รูระบาย สอดเสร็จเขาก็ เอามา เจาะ เจาะกล่องแล้วก็สอดตรงนี้แล้วก็ล็อกแค่นี้เอง เนี่ยจบแล้ว นะครับเขาก็แพ็คใส่กล่องมาแต่ถ้าอยากจะละเอียดกว่านี้ นะครับ ก็แนะนำให้ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้สอดตรงช่องว่างไม่ให้ กระถางมันโยกก็ได้ นะ หรือถ้าเกิดไม้มันเป็นทรงใบที่ยาวห่อด้วย ถ้วยกาแฟไม่ได้ ลักษณะก็ต้องใช้กระดาษกระดาษ หนังสือพิมพ์หรือกระดาษห่อของขวัญนั่นแหละครับ ห่อ สมมุติว่าใบไม้มันยาวใช่ไหมครับ กิ่งมันยาวอย่างเงี้ยแล้วก็ห่อพอห่อเสร็จ กล่องมันก็ต้องยาวด้วยใช่ไหมฮะ ข้างในเนี่ยเราอาจจะบุด้วย กระดาษหนังสือพิมพ์เพื่อที่จะไม่ได้ให้ใบที่ห่อมันส่ายไปมาอย่างเงี้ย นะครับ หรือใช้เทปกาว เทปกาวหรือเทปใสนี่แหละครับ แปะด้านข้าง แล้วก็โยงใบ กระดาษที่ห่อมาฝั่งนี้ทำแบบนี้ฮะ ซ้ายขวาทุกมุมเลยเพื่อไม่ให้ ใบ ต้นไม้ที่ห่อของมันโยกในขณะที่จัดส่งเนี่ย ง่ายๆครับ ลองขายต้นไม้สักต้นแล้วส่งนะฮะ มันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยอ่าโอเค สวยครับ บอกเลย นี่เลย นี่เลย โชคเก้าชั้นนะครับ น่าจะด่างขาว ดูวิธีการ ไล่สเต็ป อ่าโอเค <laughs> โอ้สวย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  ทำไมต้องขยี้โชคเก้าชั้น เพราะว่าเดี๋ยวของพี่เลอีก สองถึงสาม เดือนอะน่าจะได้ไซส์นี้ครับ เพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ หยอดกระปุกไว้รอนะครับ หยอดกระปุกไว้รอ นะครับอ่า พยายามจะไม่โดนใบ เริ่มจากเขียว เขียวเข้ม เห็นไหมฮะ เขียวเข้ม ริ้วรอยเขาเหมือนลายแตงโมเลย แล้วก็ เขียวอ่อนไล่มาจนถึงขาว อันที่จริงมันก็เป็นเทคนิคในการดูลายก็ได้ครับ ถ้าเราไปเจอพืชบางอย่างที่ไม่ใช่โชคเก้าชั้นนะอ่ะพี่เลยยกตัวอย่างกล้วยดีกว่า ตอนนี้เขาฮิตกล้วย น้องๆมักจะส่งรูปมาพี่เล่ด่างแท้ด่างเทียมด่างจริงด่างปลอมอะไรอย่างเงี้ย งั้นดูวิธีลายนี้ไปพร้อมๆกันเลย เพราะว่าหลักการของลายไม้เนี่ย ลักษณะคล้ายกันเลย เช่น ความคมของเส้นแบ่ง นะครับ สังเกตสีเขียวจากเข้มมาอ่อนเนี่ย มันมีเส้นแบ่งที่เป็นลายที่คมชัด หรือแม้กระทั่งเขียวอ่อนไปหา อันนี้ขาวหรือเหลืองดี <laughs> ขาวแล้วกันอ่ะ เนี่ย เส้นมันคมครับ มันไม่ได้เบลอ ยิ่งลักษณะเขียวเข้มเขียวอ่อนแล้วก็มาขาวเนี่ย ซึ่งถ้าตามหลักการธรรมชาติมันก็คือการไล่โทนสีอยู่แล้ว นี่ และความเท่ของมันคือ นอกจากไล่สีเข้ม กลางแล้วก็อ่อน มันยังมีในเรื่องของการกระจายเป็นเม็ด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 เนี่ยฮะ ด่างกระจาย ใบนี้เต็มสิบพี่เลให้ เจ็ดถึงแปด เลย สวยครับเนาะ ใบต่อไป ใบนี้ อืม ใบนี้ ใบนี้ นี่นะครับ ก็ ครึ่งฝั่งนี้อาจจะดูแบ่งสีชัดเจนเลย โซนนี้ก็คือสีขาว นะครับ สีขาว ก่อนไปขาวก็จะมีเรื่องของ แปลกแฮะ มีเขียวเข้มอยู่ใกล้ แล้วถึงจะเป็น เป็น เป็น เป็นเขียวอ่อน เออ ปกติเคยเห็นแต่อ่อนกลาง แล้วก็มาขาว อันนี้ขาวเข้มแล้วก็อ่อน อ่า นี่แหละครับ เสน่ห์ไม้ใบ สวยงาม โอ้โห สีใบ สีใบลายจี๊ดๆทั้งนั้นเลย พี่เดชจะมาตั้งแม่นะครับ แต่บอกเลยว่าถ้าซื้อมาไซส์เนี้ยก็ว่ากันเป็นปีครับ <laughs> แต่ไม่แน่หรอกปุ๋ยดีน้ำดีอาจจะ เจ็ด เดือน แปด เดือน เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆติดตามนะครับ และถ้าเป็นไปได้ ถ้าไซส์นี้ตั้งแม่สำเร็จ เอามาแบ่งปันกันในราคาจับต้องได้ อ่า โอเคครับ วันนี้เอาเทคนิคในการดูลายไม้นะครับ ดูลายไม้แล้วก็การเลือกลักษณะของไม้ อันนี้ถือ ถือว่าเป็น เป็นไม้เล็ก เป็นไม้อ่อนแล้วกัน ซึ่ง บอกเลยครับ สวยเกินตัวจริงนะครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่เกินตัวจริง พี่เลเคย เอฟ ที่รูปสวยมาก พอได้ของจริงแล้วมัน มันต่างกันมากเลยอ่ะ ก็เลยรู้สึกแบบเฟลเป็นนิดหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้บอกเลยประทับใจ แล้วก็อ่าแนะนำ แนะนำ แนะนำ เอ่อ เฟซบุ๊ก ของน้องสูดให้เต็มปอดนะ <laughs> เดี๋ยวปรับกล้องก่อน อ่ะ เงยหน้านิดนึง ฟืบ โย สูดให้เต็มปอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่เล ขึ้นหน้าเฟซน้อง ทักไปเลยบอกว่าเนี่ยรู้จัก <laughs> รู้ รู้ข้อมูลนี้จาก YouTube นะครับ YouTube ของพี่เจเลรีแลคซ์นะครับ ได้มะพร้าวสับเพิ่มอีกสักสองชิ้นไหมหรืออะไรพิเศษ <laughs> ลองทักทายน้อง คนนี้ดูนะฮะ เดี๋ยวพี่เลอาจจะ inbox คุยส่วนตัวแล้วก็สอบถามชื่อเล่น คุยกันจะได้เป็นพี่เป็นน้องกัน โอเค วันนี้เอาต้นไม้ สวยๆมารีวิว แล้วก็บอกเลยว่าเป็นต้นไม้คุณภาพนะครับ ประทับใจกับต้นไม้ ต้นนี้ที่เลเอฟมาในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อาจจะตีเป็น เจ็ดร้อย นะ เจ็ดร้อย ตัวนี้ เจ็ดร้อย ซึ่ง ประทับใจ โอเคนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตแบบมีสติแล้วเล่นไม้ด่างแบบมีความสุข หรือใช้ชีวิตแบบมีความสุขเล่นไม้ด่างแบบมีสติ ได้ทั้งคู่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ